สอนหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับด้วยการหาเหรียญ Solana นะครับผมนะก็เพิ่งถอนไป สอง บิลด้วยกันนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็เหรียญเข้ามาไวมากเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะก็เงินเข้ามาไวมากเนาะซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเหรียญ Solana หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีเข้าในส่วนของ wallet นะ Faucet Pay นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของวันนี้เราจะมาสอนหาเงินเข้า wallet นะครับด้วยการหาเหรียญ Solana นะครับ ตอนนี้เหรียญ Solana หรือเหรียญ SOL นะครับหนึ่ง SOL เท่ากับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครที่มีเหรียญนี้เนาะ มีมูลค่าทุกคนนะ ฉะนั้นก็น่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปหาเหรียญ Solana มาสะสมกันนะครับ อย่าลืมว่าหนึ่ง Solana เท่ากับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณสามารถที่จะหาเหรียญนี้ได้หนึ่ง Solana ภายใน หนึ่ง เดือนคุณก็จะได้นะครับประมาณ สามพัน กว่าบาทแหละเนาะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าช่วงที่คุณจะขายนั้นนะ อาจจะมีมูลค่าน้อยกว่า สามพันเก้าร้อย หรืออาจจะมีมูลค่ามากกว่า สามพันเก้าร้อย ก็เป็นไปได้นะครับผมนะโดยที่เราดูนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเหรียญนี้นะครับทำราคาไปถึง สี่พัน กว่าบาทเลยทุกคนนะ ฉะนั้นนะครับถ้าใครนะครับอยากหาเงินนะครับหรือหาเงินออนไลน์งานออนไลน์นะครับด้วยการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีมาสะสมแล้วก็มาขายตอนที่ราคามันทำกำไรที่สูงนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะอย่าพลาดวิดีโอนี้นะเพราะว่าเว็บไซต์นี้นะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนั่นเองนะครับผมนะชื่อเว็บไซต์อะไรนะครับก็คือเว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับนี่ทุกคนด้านนี้คือหลักฐานการถอนเงินที่ผมได้เคยทำการถอนมาทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม เนาะก็เล่นมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ถอนเป็นเหรียญ Litecoin Dash นะครับ Bitcoin Cash แล้วก็หลังๆมาเนี้ยก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมก็ถอนเป็นเหรียญ Solana ทั้ง สาม ยอดด้วยกันนะครับผมนะถอน อ่าตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือจะใช้เวลาเร็วมากทุกคนนะ อันนี้คือผมถอนเข้า Binance เนาะส่วนนี้คือถอนเข้าในส่วนของ Faucet Pay นะครับนี่ทุกคนนะอ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอนอีกครั้งหนึ่งในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะอยากที่จะเล่นในส่วนของอ่าในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็นะให้เรานั้นทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อคุณกดลิงก์มาแล้วนะมันก็จะพามาที่หน้านี้นะ ให้เราทำการใส่ชื่อนะคำว่า create account คือการสร้างบัญชีนะครับ ให้เราสร้างชื่อนะ แล้วก็ใส่อีเมลนะกรอกอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กด get start ได้เลย หรือจะจะทำการสมัครสมาชิกผ่าน Gmail เลยก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ สำหรับเว็บไซต์นะครับอ่า Faucet Crypto นี้นะตอนนี้นะครับรองรับเหรียญ ยี่สิบสาม เหรียญด้วยกันนะครับนี่ทุกคนนะเหรียญที่เราสามารถถอนได้นะ แล้วก็มี partner ของเขานี่ทุกคนนะ partner ของแพลตฟอร์มนี้นะเราก็มาดูได้นะครับนี่เนาะเป็น partner ของเขาเนาะ Spack Token Coin นะครับนี่ทุกคนนะ task dot com Coin Pu นะก็คือเป็น partner ของเขาแล้วก็มีในส่วนของอ่า Task Buy หรือ Top Currency ที่มันรองรับก็คือ KuCoin ที่เราสามารถถอนได้ บี ซี Game Bybit เนาะอ่า Gamedom นะ Bybit นี้ถ้าจะไม่ผิดอ่าไม่ใช่แหละ ผมไม่แน่ใจตรงนี้เนาะแต่ว่า KuCoin คือเป็นในส่วนของ Exchange ดังเหมือนกันตรงนี้นะ Exchange ที่มันคล้ายกับ Bitkub แหละทุกคนนะที่คำว่า Exchange เนาะก็คือเป็นตลาดในการขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผมนะอ่ามีงาน Pay to Click ด้วยนะครับก็เป็นในส่วนของงานที่สามารถทำรายได้ได้เยอะนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือในส่วนของการสร้างรายได้ก็จะมี พี ที ซี หรือ Pay to Click แล้วก็ Faucet Claim แล้วก็ตอบคำถามของแบบสำรวจนะครับผมในช่องทางนี้ทำคะแนนได้เยอะมากหรือทำเงินได้เยอะมากทุกคนนะแล้วก็ดาวน์โหลดเกมแล้วก็แอปนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวเราทำการล็อกอินกันเลยดีกว่าเนาะ ไปที่ Sign in นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนเลยนะครับวันนี้ช่องแรกใส่อีเมล ช่องที่ สอง ใส่ password แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ขีดสามขีดก่อนเลย แล้วก็มาที่คำว่า ready to claim นะ กดเข้าไป จากนั้นก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ อ่า นี่ทุกคนจะเห็นว่าเคลมตรงนี้ก็คือจะใช้เวลา สี่สิบ นาที มากดรับเหรียญได้ฟรีๆหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ อ่า เขาได้เขียนว่านะ ถ้าเราจะทำการรับตรงนี้นะ รับเหรียญเคลมตรงนี้ได้ ให้มันปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราไปทำงาน พี ที ซี หรือ Offer หรือ Survey หรือ Short Link นะ แค่หนึ่งงานก่อนเพื่อปลดล็อกนะ โอเค ฉะนั้นก็ไปที่ขีดสามขีดแล้วก็มาที่งาน พี ที ซี Advertise นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็งานนี้นะมันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด งานด้วยกันนะ ผมจะทำงาน Windows Ad เนาะ ตรงนี้กดเข้าไปเนาะ Windows Ad นะครับก็คือจะเป็นงานตรงนี้นะครับ มีทุกคนจะกดคำว่า Watch ได้เลยนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม เหรียญนะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะเจอคำว่านี่ทุกคนนะ go to window กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นก็อยู่ในหน้านี้ประมาณ สิบหก วินาทีนะครับ อยู่ในหน้านี้ประมาณ สิบหก วินาทีนะ ไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆนะครับ ให้ตัวเวลาตรงนี้มันนับถอยหลังให้เหลือศูนย์นะครับ แค่นั้นเองนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมตรงนี้นะ เพื่อสาธิตให้ทุกคนได้ดูว่าเราต้องทำงานยังไงเนาะ พอมันขึ้น พอมันขึ้นคำว่า continue ให้เรากดปุ่ม continue ปุ่มนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ มาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ทุกคนนะ เราได้มา สิบสาม เหรียญแล้วนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมเลยมาที่ ready to claim นะ จากนั้นก็มาทำในส่วนของ faucet claim ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ มันจะอยู่ข้างล่างนี้ทุกคนนี่ทุกคนนะรอให้ตัวจับเวลานะครับ เหลือศูนย์แบบเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะ รอให้ตัวจับเวลาเหลือศูนย์นะ ไม่ต้องทำอะไรนะ อยู่เฉยๆตรงนี้นะครับ โอเคนะ เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ validate captcha กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด get reward ไปนะครับ อ่าเรียบร้อยได้มาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกแปด เหรียญด้วยกันเนาะรออีกประมาณ สี่สิบ นะ สี่สิบ นาที นะครับ สี่สิบ นาทีนะมากดรับได้ต่อ ต่อมาคืองาน พี ที ซี ที่เราทำเมื่อกี้แหละนะ งานนี้นะครับเน้นย้ำว่าให้ทำให้หมดนะ ให้ทำให้หมดนะ ในส่วนของ Windows Ad นะครับผมนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ สิบหก วินาทีกดเข้าไป แล้วก็รอนะประมาณ สิบหก วินาทีนะอันนี้ไม่ต้องรอกดเข้ามาข้างล่างก่อนนะ เพื่อให้มัน activate นะ นี่ทุกคน go to window กดเข้าไปเลย แล้วก็รอ สิบหก วินาทีแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็รับเหรียญได้เลยนะครับ อันนี้คือช่องทางง่ายๆเนาะ ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องลงทุนนะทำคนเดียวได้สบายนะครับ สามารถถอนได้จริงนะ เดี๋ยวเราจะถอนในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการรับอั่งเปาคืนนี้มีการแจกอั่งเปานะประมาณสามทุ่มห้านาทีนะครับ โอเค กด continue ได้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะ กดปิดไปได้เลยตรงนี้นะครับ อ่า ได้มาแล้วทุกคนนะ อันนี้คืองาน พี ที ซี นะ ต่อมางาน Social Job นะ Social Job ตอนนี้ดูก่อนว่ามีงานหรือเปล่านะ ยังไม่มีงานให้เราทำนะครับ ก็ไปที่งานอื่นต่องาน Survey หรือการทำแบบสำรวจนะ ใครที่สามารถทำงานนี้ได้แนะนำเลยเนาะ แนะนำเลยคือมันจะให้คะแนนเยอะมาก ดูสิงานนี้นะ ถ้าเราทำผ่านเนาะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาที ถ้าเราทำผ่านมันมันมันไม่เปลี่ยวซะก่อนจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญด้วยกัน เยอะมากทุกคนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ หกหมื่น กว่าเหรียญเลยทุกคนนะ แล้วก็เป็น super hot ด้วยคือเป็นอ่า survey ที่คนเขาทำนะจากค่าย BitLab นะครับผมนะ อันนี้ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับ ต่อมาคืองาน Offer หรือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือการดาวน์โหลดเล่นเกมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีฝั่ง Android ฝั่ง Mac หรือไม่ก็ iPhone แล้วก็ฝั่ง พี ซี นะครับ นี่ทุกคนนะ Windows เนาะ อ่าเราก็ไปโหลดได้โหลดแอปนี้ได้ประมาณ แปดร้อยแปดสิบสาม นะ กดเข้าไปนะ เป็น Windows นะ เขาให้เรา install ก็คือติดตั้งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำ offer ตรงนี้นะก็คือลงทะเบียนเนาะ แล้วก็กลับมาที่หน้าหลักนะของผู้ใช้ใหม่นะครับ นี่ทุกคนจะได้ไปเลยประมาณ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะ ต่อมาเป็นงานในส่วนของ short link หรือการแก้ captcha นะ ตรงนี้ก็คือไปแก้ short link นะครับ นี่มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่สิบ งาน จะได้คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก คะแนนด้วยกันถ้าเราทำได้ทั้งหมดนะ อ่า ถ้าใครไม่เข้าใจก็มาดูที่การสอนวิธีการทำ short link ได้ตรงนี้นะครับผมนะ งานนี้จะได้อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ไปแก้ short link ได้เนาะ ต่อมางาน Offer Wall หรืองานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะนี่ทุกคนนะ เหมือนกันเลยนะครับ บางทีก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการสมัครเว็บไซต์ หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับการทำ survey นะครับ หรือทำแบบสอบถามเนาะ อ่า นี่ทุกคนนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ challenge นะก็คือเป็นประมาณเป็นภารกิจของเราเนาะ มี challenge รายวันเนาะก็คืออันนี้นะครับก็คือให้เรานะอ่าทำ faucet claim นะ อ่าให้ได้เต็มหลอดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ร้อยสอง ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับ พี ที ซี เจ็ดร้อยสามสิบห้า เนาะ Faucet Claim อันนี้ หกสิบ นะ ก็ไปทำได้เลยครับแล้วก็ มีในส่วนของ Contest หรือการประกวดการแข่งขัน User ภายในระบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือในส่วนของการแข่งขันการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการแข่งขัน Leaderboard นะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Tag Leaderboard นะ Task Leaderboard นะ อันนี้ Faucet Crypto Member นะครับ มาดูที่ของผมนะ ของผมก็คือจะเป็นในส่วนของ Referral นะ ก็ติดอันดับหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ เป็นชื่อผมนะ อันนี้ก็ไม่มีนะ ของผมก็คือจะเป็น ANC Studio นะครับ ก็คือเป็นชื่อนี้นะครับ อ่า ดูไปก่อนนะ น่าจะไม่ติดนะ แต่ว่าข้างก่อนติดนะครับ ผมนั้นได้มา ได้คะแนนมาก็หลากหลายคะแนนก็คือประมาณหลักพันคะแนนนะครับตอนนั้นเนาะ ก็ถอนมาวันที่ ยี่สิบแปด ถ้าจะไม่ผิดนะ รู้สึกว่ารอบนี้ไม่ติดอันดับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะในส่วนของ เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ายังไม่ติดนะอันดับอันดับ ห้าสิบ อันดับแรกนะครับ โอเค ต่อมาก็คือเป็นการถอนเงินนะ มาที่เข้า withdraw ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าอ่าตรงนี้นะ ให้เราเลือกเลยนะ ลงมาข้างล่างเนาะ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ Solana นะตรงนี้ได้เลยนะ นี่ทุกคนนะ Solana กดเข้าไปนะครับ ซึ่งเราก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่าขั้นต่ำในการถอนเหรียญอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เหรียญ ซึ่งเออผมไม่สามารถถอนได้ทุกคนเพราะผมมีแค่ สองพัน เหรียญนะ ไม่สามารถถอนได้ทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวเราไปหาเหรียญอื่นนะ อ่า เราไปหาอีกเหรียญอื่นนะ เหรียญนี้ก็ Binance บี เอ็น บี เท่าไหร่อ่ะ ขั้นต่ำ สี่พัน เหมือนกันนะ อ่า ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สี่พัน นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งพัน นะ Bitcoin Cash น่าสนใจอยู่ อ่า เดี๋ยวผมถอนเป็น อ่า เดี๋ยวมันขึ้นสัญลักษณ์สีแดงนะ สีแดงน่าจะหมดหรือเปล่านะครับ กะว่าจะถอนเป็น Dogecoin เมื่อกี้นะ Litecoin ก็สีแดงเหมือนกันนะ Polygon ได้อยู่นะ สองพัน อ่ะ ผมถอนเป็นเหรียญ Polygon แล้วกันนะ กดคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกันก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ กด next step ไป ตรงนี้ก็นะทั้งหมดเลยนะ จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะ ให้เราไปเอา address ของ Polygon นะ ไปที่กระเป๋า wallet ที่มีชื่อว่า Faucet นะ Pay แล้วก็ มาที่คำว่า อ่า ตรงนี้ stat แล้วก็ wallet นะ มาที่ Polygon นะ Polygon Matic ตรงนี้ แล้วก็กดขีดสามขีด แล้วก็กด deposit นะ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ อ่า Your address is being generated please อ่ารอสักครู่หนึ่งเขากำลังสร้างนะ ลิงก์ อ่า deposit หรือลิงก์การเติมเหรียญของ Polygon นะ ซึ่งของผมตอนนี้ รอช้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหรือเปล่า ฉะนั้นผมขอเปลี่ยนเป็นในส่วนของเหรียญ Dogecoin แล้วกันนะ ลองเสี่ยงดูนะว่ามันได้หรือเปล่า Dogecoin นะ โอเคนะ withdraw ไปเลยเนาะ อ่า empty ทุกคนคือเหรียญหมดนะ ถ้าเป็นสีแดงคือเหรียญหมดนั่นเองนะครับอ่าโอเค ไปดู Polygon ได้ไหม อ่า น่าจะช้าอยู่ทุกคนนะ เราจะถอนเหรียญอะไรเดียถ้าหาไม่ได้ Polygon Solana คือผมไม่มีมีขั้นต่ำไม่ครบนะ ปี Tron เหรอ Tron ก็ไม่ครบเหมือนกัน Zcash ก็ ไม่ไม่เก็บนะ Zcash นะครับ อ่า เดี๋ยวรอแล้วกันเนาะ Polygon ได้ไหม หรือว่าไม่ได้ทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมขออ่าอนุญาตนะครับในส่วนของการถอนเงินคือเปลี่ยนเป็นการถอนเงินในส่วนของข้างหน้าแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้นะ มันไม่มีอ่าโอเค มีทุกคนนี่มาแล้วนะครับ Polygon นะ โอเคมาที่ Polygon ใหม่นะครับ อ่า Polygon Matic นะครับ นี่ทุกคนนะ กดเข้าไปมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อย โอเค สบายสบายไปเลยเนาะกด อ่าวางไปเรียบร้อย รอสักครู่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยทุกคนนะ กด next step ไปเลยนะ แล้วก็ อ่าตรงนี้ confirm แล้วก็ sub withdraw เนาะใครที่อ่าอันนี้เขาให้เราเช็คใน history เนาะเช็คใน history นะในส่วนการถอนเงินนะมาที่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะ อันนี้คือระวังหน่อยใครที่จะถอนเข้า Binance ไปตรวจสอบดูก่อนตอนที่เราไปกด deposit นะ เขามี limit การขั้นต่ำเนาะก็คือขั้นต่ำในการถอนเหรียญ ก็คือนำเหรียญเข้านะ ก็คือจะอยู่ที่กี่เหรียญนะ ก็ไปดูด้วยนะ ไม่งั้นคุณอาจจะ ไม่ได้รับเหรียญเลยนะครับผมนะอะตอนนี้อยู่ในส่วนของ process นะ ในส่วนของการถอนเหรียญ Polygon นะครับ ไปที่กระเป๋าตรงนี้นะของ Faucet Pay นั่นเองนะครับผมนะ โอเค ถ้าหากว่าเหรียญเข้ามาก็อยู่ที่ Overview แล้วก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะที่ Transaction ตรงนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามานะครับผมนะก็อาจจะต้องรอเวลาหน่อยตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจ ในการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีชื่อว่า Polygon หรือ Solana หรือ Bitcoin นะก็สามารถที่จะมาร่วม เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Faucet อ่า Faucet Crypto ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถถอนเงินได้จริงนะครับตัวนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ